วิธีลบประวัติการแชททั้งหมดบน messenger ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการลบประวัติการสนทนาของเราบนแชท messenger กันเนาะซึ่งวิธีการง่ายๆนะคะทุกคน อันดับแรกให้เราเข้ามาที่ messenger พร้อมๆกัน จากนั้นให้เราไปที่แชทนั้นที่เราต้องการจะลบประวัติการสนทนาค่ะ กดแตะเข้าไปที่แชทได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราไปที่สัญลักษณ์ตัว i มุมบนขวามือ และให้เราไปที่จุดวงกลม 3 จุดเล็กๆ มุมบนขวามือเช่นกันนะคะ เราจะเห็นคำว่าลบการสนทนา จะมีคำว่าบล็อกและรายงานปัญหาทางเทคนิค ให้เราเลือกลบการสนทนา จากนั้นเขาก็จะบอกว่าการดำเนินการนี้จะลบการสนทนาทั้งหมดของคุณกับจุดๆไม่ใช่เพียงข้อความ ให้เรากดคำว่าลบ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าแชทนั้นหายไปแล้ว รูปภาพการสนทนาประวัติการโทรอื่น ๆ ที่เราเคยแชทคุยกัน ก็จะหายไปนะ ถ้าหากเราเลือกที่จะลบการสนทนานี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ